สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้เรามาตั้งแม่จันผมนะครับเนอ นี่ไทยอินว่าจะย่างลิ้นวัวนะครับ <laughs> นี่กำลังดังไฟอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวไทยอินว่าจะใจมีดนะครับ ขูดเอานี่ออก เขาจะย่างแบบ น้ำตกน้ำตกหน่อยเนาะถ้าย่างแห้งๆก็จะบะล้ำนะครับ ย่างแบบแต่ซุกนะครับ แต่ว่าบะซุกเกิน โอเคครับเดี๋ยวรอไทยอิน เอามีดมาขูดนะครับ
เปิดน้ำไว้ให้กันน่ะเปิดน้ำกวางเราเปิดน้ำใส่ในให้กัน
โอ้นี่ได้ยินว่าฝนตก <laughs> เต็มจะตกมันเป็นสปริงเวย์ <laughs> เอาไว้ตอนหน้าห้อนมาได้นะครับ <laughs> เปิดใส่หลังคา <laughs> อากาศเย็นสบาย
บ้าน บ้านคนอื่นมาโต๊ะก่อนเอาโต๊ะอ่ะ
<laughs> ได้ยินสันสร้างนี่นะครับ แต่อินจะทำ
เออครับ
ขูดนะครับ
เออขูดออก
แต่ใจมีดอย่างเดียวล่ะ
เออเต้นนิดหนึ่งเยอะ
บางทีเขาก็ใจน้ำห้อนนะ
เออเต้นห้อง เดี๋ยวขูดเยอะ
มีคมๆค่ะ
ไปก่อนขูดไปก่อน
<laughs> เอามีดคมๆ
มีคมๆเนี่ยฮะ แล้วมันมีโกนนั่นจ้ะ
ฮะ
มีโกนนั่นน่ะ
ผมเอาลวกน้ำห้อนง่าย
เออแต่จะโหลดน้ำห้อนก็ได้นี้นะ
ตาบน้ำห้อนแล้วขูดหนา
ขูดมันนี้มันจะออกว่าได้นะ
แล้วคนเอาโกนมันหมูนั่นน่ะโกนหมูคนเอามีโกนนั่นน่ะ มีโกนน้อยนั่นจ้ะ
อ๋อขูดเอาแบบที่มันสักๆออกไปได้แหละ
เออสับๆออกได้เนี่ยมันนี้มันออกจะได้แล้วอ่ะ
ในมันออกไม่ได้อ่ะ
เออ
คือทางอะไรจ้ะ
นี่เป็นลิ้นวัวนะครับนี่นะ
เออ
นี่เขาใส่หม้อกันหอมนี่ก็เอาอ่ะเนาะเดี๋ยวเขาใส่เอาเนาะ
ครับครับ
ใส่หม้อกันหอม
อ๋อนี่นะครับวิธีการขูด
เอาขูดเอาแค่สิ่งสกปรกออกได้เนี่ย
อ๋อ ครับครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูตอนมักกำ ย่างก็คือ
เออ
มีคมๆเฉือนๆเนาะ
เออเสือนเอาเนี่ยเอาตัวลิ้นไกลๆมันออกเนี่ย เนี่ย
ม่วงเดี๋ยวก่อนแม่ไปเซ็นโลกไปปุ่นก่อน
เนี่ย
เอาโคไปกินที่ใหม่
โอเคนะครับ
เนี่ย
ถึงมงมัน
เอามีคมๆนะมีคมๆเนี่ย
มีคมๆเนาะ
เนี่ยหันเนี่ยเนี่ย
โมมันหนักเกียรติตะปูนอ่ะ
เนี่ย
อ้าวขั้นตอนต่อไปนะครับ จะแหล่บางๆ
หั่นก่อน หั่นไปกินก่อน
เดี๋ยวมัน ต้องมี แกงล้ำกว่าฮะ
ยัง
แกงลิ้นวัวนี่
แกงมึนๆก่อนล้ำอยู่กะ
แต่
ลิ้น
เหมาะกับเก่งอ่อมนะ
ครับ
เก่งอ่อมเหมาะอยู่
เออ หยุดไว้แกงออมตัวเองกันเลย
เออเนาะเอาสักกึ่งก็ได้เออ
เนาะ ย่างมันจะหมดเนาะกินสองคนกับตาแต่
เออเอา หมดอ่ะ
นั่นมันยายกินอยู่ก่ะ
อืม
หมอ
<laughs> ยายบอกกินมันแล้ว
ก็นี่ก็แหล่บางๆเนาะ
เออเออ หมกที่ว่าเขาย่างได้เนี่ย
ครับ
เช้าตายเขากินอยู่ก้า
วัวมันได้แหละ
เออแต่เนอะ
เนื้อกินมันได้
สัตว์ใหญ่
เนอครับนี่สาวตายไม่เอว ในบรรยากาศหนัง เปลี่ยน ศาลา พักใจ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนแต่อินมักนะครับ ย่าง อ้าวนะครับแต่อินจะโชว์การมักนะครับ
มักใส่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
พอเราใส่นัก ใส่นัก มันหนักดำนะนั่นน่ะ
น้อยเดียว
เออมันใส่น้อยเดียวมันก็ดึงดำแล้ว
เป็นซอสปรุงรส
ซอส
ครับ
กะเอาเนื้อประมาณจ้อนหนึ่ง
ครับ
ประมาณจ้อนหนึ่ง แล้วก็
รสดี
รสดีจ้อนหนึ่ง
ครับ <laughs> ยายมาโคตรตัว <laughs> เดี๋ยวจะกลับน้ำจิ้มเจียวเหมาะขนาด
อันนี้ห้องผงนัวอีก
ครับผงนัว
ผงนัวผงนัวจ้อนหนึ่ง
น้ำตาลใส่กันไหม
มักให้หน่อยกับน้ำตาลมันนุ่มอ่ะ
เนาะ แม่นนี่เป็นพริกไทยนะครับ
อันนี้พริกไทย เอาละโอเค ใส่น้ำตาลยายใส่น้ำตาลหน่อย
น้ำตาลทรายแดง เนี่ยป่ะเอาถุงเนี่ยขยำมั้ง ครับ ไอ้ถุงขยำดีกว่า มันจะเข้าเนื้อ ขนาดลิ้นวัว ย่างแห้งลงไปกับบัลล้ำเนาะแข็ง
สูงๆมันก็
หมกน้ำตกเนี่ยหมกน้ำตกเนี่ย
เนาะ
อย่างหมกน้ำตกเนี่ย
ย่างมันสูงๆย่างต่ำลงไปเดียวมันใหม่โว้ย
ครับ นี่ที่ปูนนี่อยู่อ่ะ
นี่
ดูอย่างเงี้ยน้ำจิ้มเจียว ครับเหมาะขนาด
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมักไว้สักกำเนาะ
มากกว่าสักกำกัน
โอเคครับขณะรอเดี๋ยวเรามาดูน้ำพริกแจ่วนะครับนี่ครับ ลิ้นวัวย่างนะครับ น้ำจิ้มแจ่วก็ง่ายๆนะครับ <coughs> ก็มีพริกป่นนะครับ ผงนัวหรือผงชูรส น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะครับ ต้นหอมผักชีนิดหน่อย ที่ขาดบ่ได้ของแจ่วก็คือ ข้าวคั่วนะครับที่ยายเป็นคนตำ รับรองนะครับ ได้สาวไตกินเนื้อบ่ได้ <laughs> วันนี้ก็จะมาโชว์ฝีมือหลายอย่างเนอะเมนูหลายอย่างเนาะ อย่างก็ขอติดตามนะตำส้มอีกอะ
โอ้ตำส้มกับโคกใหญ่ไม่หนีเหรอ
โอเคครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะครับใส่น้ำพริกแจ่วมันจะล้ำไม่หำน้อยเนาะ นะครับเดี๋ยวต้มก่อนนะครับ นี่นะครับหน้าตาของ น้ำพริกแจ่ว <laughs> จิ้มแจ่วเนี่ยนะครับ สูตรของชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับเนอะก็มีกะทิมีหอมแดง ต้นหอมผักชีนะครับข้าวคั่ว พริก ป่น นะครับ น้ำปลาเนาะผงนัวนี่นะครับแล้วก็มีน้ำมะขามเปียก ใส่ให้หน่อยตัดนะครับ
นี่
อ้าวนี่ยาย
หัวห่อนจ้ะ
ฮะ
น้ำห่อนอยู่นะ
มันเป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง
สนปุ่นน่ะสนนะถ้าพรปุ่นกันน่ะ
นี่ครับน้ำมะขามเปียก โอ้รับรองนะครับทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน รวมกัน วันละครับแม่ โอ้นี่นะครับสูตรจิ้มเจียว <laughs>
อ๋อเดี๋ยวเขาโกงกับไก่
มันมีข้าวคั่วด้วยเนาะ <laughs> ครับผม
จีนยำซุกแล้วฮะ
ฮะ
จีนยำซุกแล้วพอใส่น้ำพริกแล้วฮะ
โอ้ สบายมาก ตาบอกแป๊บเดียว
แป๊บเดียวน่ะ
เนี่ยครับขึ้นเตาละ
กำลังย่างอยู่ขึ้นเตา
โอ้โห เหมาะขนาดนะครับลิ้นย่าง มันจะหาง่ายๆนะลิ้นนี่ก็ มันเหมือนจะเจอนะครับก็เลยซื้อมาย่าง ครับอย่าขาดเจื้อให้หน่อย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวคอยติดตามตอนมันสุกปุ่นเนาะเราจะเอามาจิ้มนะครับกับจิ้มน้ำจิ้มเจียว
ตาย
อ้าวลิ้นย่างนะครับโอ
บ่มีต่างคนเถอะ
้ เหมาะขนาด เนาะ โอ้โห
รอสักกำ
เนาะสักน้อยนะครับ เขาจะบอกให้แห้งลงไปถ้าแห้งลงไปเนี่ย มันจะแข็งไปเหี่ยนะครับ
ตายแตงเล็กมันอ่อน
อ้าวมาแล้วนะครับลิ้นย่างสูตรตาอิน
โอ้ครับ
โอ้โหหอมมัน
พร้อมน้ำจิ้มเรียบร้อยหอมขนาดเออครับ
จิ้มเจียว โอ้โหนี่นะครับ เอาเบอร์แห้งลงไปเนาะ ขนาดกับยาฆ่าเชื้อ
เออเถอะสุดยอดขนาดนี้นะ
โอ้เดี๋ยว ต้องขอจิ้มสักหน่อยแล้วครับ หอมขนาด
กับยาฆ่าเชื้อสุดยอดขนาดนี้
ครับ ได้ยินว่ากับยาฆ่าเชื้อนี่สุดยอดขนาดละ แฟนครับผมแซวมากขนาดตามน้ำพริกก็ยังกับอยู่ก้ายาฆ่าเชื้อ เป็นธรรมเนียมนะครับตามโลโก้
ตามนะบาตอนเย็นๆนะ ตอนเย็นๆ
เนาะ
ตอนเจ้าเขาก็มากลับได้อยู่กลับตอนเจ้ากลับเข้า ตอนเย็นๆได้เวลาแล้วเขาก็
โอ้นี่นะครับสุกหมดแล้ว
หอมมาก
ง่ายๆเนาะ
เนี่ยทำง่ายๆอย่างนี้
ครับ
ก็จิ้ม
เปื่อยก่อนนะ นี่ โอ้ อันนี้ขนาดซอยนะกับข้าวอุ่นๆเนาะ แต่มันตึมเปิงกับยาฆ่าเชื้อ
อะไรๆๆๆสั่งภาพแล้วนี่
โอ้มันนิ่มนะป่ะ
เนี่ยเอาเงิน
มันนิ่มกันเพราะว่ามันนั่นเนี่ยห่อใส่อันนี้ตัวอ่ะ ใส่น้ำตาลตัวอ่ะมัก น้ำตาลเนาะมันมักไปมึนๆหน่อยนะมักเคิงนี่นะ เขามักคำเดียวมันนั่งเนี่ยมันเอียเขามักเมินทำซ้ำให้
ยอด เนาะ
ตาผมนี่นะเนาะนี่นะ
มันเหนียวเนาะ
มันนุ่ม
เป็นครับผมลองไปทำดูนะครับเนอสูตรนี้นะ ย่างลิ้นวัวนะครับ กับพริกแจ่ว
ได้
นิ่ม อย่างเราย่างแห้งไปหมดแล้วเนาะ แข็งนะครับ
มันแข็งเนี่ย
ครับ
เนี่ย นุ่ม
อืม
มันกรอบ
กรอบนอกนุ่มไหม
เออ
จะได้สาวตายก็กินมาได้นะครับเนื้อ
ของพี่คอสไม่ใช่ของมะปางมันคนละที่ลูก
หนูอยู่ตรงนู้นเลยลูกหนูอยู่ตรงนู้น
ยืนแต่มัน
มาปาง
แอบพายสาวๆกำลังซื้อฝีอยู่
ขึ้นนอนเลย
ติด
รู้สึกว่าหน้าก็เป็นรอยแบบนิดนึงนะแบบเนียนๆนิดนึง
เอาใหม่เลย
ลากคอสาวไต เซลฟี่กันอยู่นะครับ อุ่นนางแบบ รับรอง จิกตีนได้กัน
โอ้ยเอียน้อย
นี่ เอาสาว
ลูกนะ
เดี๋ยวให้สาวยิ้มนะครับ ยิ้มพอลิ้นย่าง ลิ้นวัวย่าง
น้ำจิ้มนี่เหรอ
ครับจิ้มแจ่วสูตรเด็ด
เนี่ยมาบันตาอินน่ะบันตาอินมีหมดนะ
อ
ร่อยข้าวเจียวหน่อยเนาะ เขาบอกมาบันตาอินแล้วเนี่ย
โอ้เสียดายสาวตายอันอย่างก็กินมาได้เนาะเนื้อเนาะ ครับ ไปไหนของครับรสชาติ
นุ่ม
บ้านมาปาง
ของเครื่องเทศ
อืม
อร่อย
เออ
อร่อยมากมันจะหอมๆมาหอมเครื่องเทศอะ
อ๋อนั่นเป็นพริกไทย
ค่ะ
เออพริกไทยใส่
อร่อยของกินเนื้อ
ครับ
ลองดูค่ะสูตรนี้สุดยอด
ครับผมเออการันตีเนาะสาวยิ้มการันตีนะครับ อ่ะแต่ยินว่าจิ้มแล้วรู้สึกว่า ได้หมดก็สดชื่น
รู้สึกว่า
ลำ
สูตรนี้ต้องกับคนนึงหน่อย
เออเนาะ แม่นแม่นแม่น
มันกับคนนึง
ครับ โอ้นี่นะครับวันนี้ แต่อินก็ได้แนะนำสูตร ย่างลิ้นวัวเนาะโอ้โหกับน้ำจิ้มเจียวรสเด็ดนะครับ ขอบคุณตาอินนะครับเนอได้นำเสนอเนาะ อาหาร แบบ
สูตรนี้เรากับคนนึงเนาะ
เออแบบปิ้งย่างห้อง
เจียวหน่อย
ครับ ครับขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอย่างแหมก็คอยติดตามนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe หรือกดติดตาม ถ้าใครเป็น FC น้องตายก็ <laughs> กดติดตามบ่อยๆนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวหน้าเจอกันแน่เนาะโอเคครับ ขอบคุณจะนักนะครับ สวัสดีครับ
คาราโอเกะมันเลยมากูกันเนี่ยร้องเพลงกันนี่ดอก